สวัสดีค่ะ นักศึกษาที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามาพบกันในรายวิชา ภาษาไทย ระดับประถมศึกษา เรื่องการอธิบายความหมายของคำ และข้อความที่อ่าน นักศึกษาพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เรามาเรียนรู้ความหมายของคำกันเลยค่ะ คำ หมายถึง เสียงพูด เสียงที่เปล่งออกมาครั้งหนึ่ง และมีความหมายในตัวเอง เช่น คำว่าพ่อ คำว่าปลา คำว่าเดิน คำว่าเร็ว และยังมีอีกมากมาย ที่นักศึกษาสามารถยกตัวอย่างได้ ต่อมาค่ะ คำในชีวิตประจำวัน ที่เราพบหรือได้ยิน ก็มีทั้งคำที่มีความหมายโดยตรง คือ คำที่มีความหมายในตัวมันเอง เช่น พ่อ แม่ กิน อิ่ม เดิน เป็นต้น ต่อมา คำที่มีความหมายโดยนัย หรือคำที่มีความหมายแฝง ก็อาจจะไม่ได้กล่าวอย่างตรงๆนะคะ ในการตีความหมาย หรือทราบความหมาย นักศึกษาต้องเปิดพจนานุกรม หรือเดาจากบริบทนะคะ ต่อมาเรามาดู ความหมายของข้อความ ข้อความ หมายถึง เนื้อความตอนใดตอนหนึ่ง อาจจะเป็นข้อความที่ยาว หรือใจความสั้นๆก็ได้ ซึ่งข้อความนี้จะต้องมาจากเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ครูมีตัวอย่าง ข้อความมาให้ดูค่ะ ถ้าคนเรามีความพยายามในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างไม่ย่อท้อ ก็จะทำให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังได้ นี่ก็คือตัวอย่างของข้อความนะคะ ต่อมาเรามาดูวิธีการอธิบายความหมายของคำกันนะคะ ข้อ หนึ่ง นักศึกษาสามารถเปิดพจนานุกรมดูได้ ซึ่งพจนานุกรมก็มีฉบับนักเรียนด้วย เราสามารถพกติดตัวได้ และถ้าเราไม่เข้าใจความหมายของคำใด ก็สามารถเปิดดูความหมายได้นะคะ ข้อ สอง เราสามารถทราบความหมายจากการสังเกตบริบทของประโยคได้ด้วยนะคะ ซึ่งบริบทก็คือ สิ่งแวดล้อมของประโยคนั่นเอง นักศึกษาสามารถสังเกตตั้งแต่ ประธาน กริยา กรรม ทุกๆคำที่อยู่ในประโยคนั้นๆนะคะ สามารถสังเกตและคาดเดาจากประโยคนั้นได้ และนักศึกษาจะสามารถแปลความหมายของคำศัพท์นั้นได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการอธิบายความหมายของคำและข้อความกันค่ะ โดยครูนำโคลงกาพย์ยานีสิบเอ็ดมาให้นักศึกษาได้อ่าน เรามาฟังพร้อมกันเลยค่ะ วันทา บิดาแก้ว ลูกมาแล้ว ด้วยถวิล อีกครั้งนะคะ วันทา บิดาแก้ว ลูกมาแล้ว ด้วยถวิล จากโคลงกาพย์ยานีสิบเอ็ดนักศึกษาจะเห็นว่าคำว่าวันทาและคำว่าถวิลเราไม่ค่อยได้ใช้พูดกันในชีวิตประจำวัน เรามาแปลความหมายกันค่ะ นักศึกษาทราบไหมคะว่าวันทาแปลว่าอะไร เก่งมากค่ะ วันทาแปลว่าการไหว้หรือแสดงอาการเคารพ คำต่อมาคำว่าถวิลแปลว่าคิด หรือคิดถึงนั่นเอง ต่อมาจะเป็นตัวอย่างของการอธิบายความหมายของข้อความ ปมด้อยไม่ได้มีไว้ให้เรากลัว แต่ปมด้อยมีไว้ให้เราลบ และแก้ไขจุดนั้นให้ดีกว่าเดิม จงกล้าที่จะเผชิญกับความไม่กล้า และจงต่อกรกับขวากหนามทั้งปวง นักศึกษาคะ จากข้อความนี้จะมีบางคำที่นักศึกษาจะต้องทราบความหมายด้วยถึงจะสามารถอธิบายความหมายของข้อความได้ เช่น คำว่าปมด้อย คือ จุดด้อยที่เราจะต้องพัฒนา ต่อมาคำว่าเผชิญ คือการก้าวไปข้างหน้าก้าวข้ามไปให้ได้ คำว่าต่อกรหมายถึงต่อสู้ และคำสุดท้ายคำว่าขวากหนามหมายถึงอุปสรรค เพราะฉะนั้นข้อความนี้หมายความว่าข้อด้อยของเรามันไม่ได้มีไว้ให้เรากลัว เราต้องต่อสู้และฟันฝ่าเอาชนะอุปสรรคนั้นไปให้ได้นั่นเอง ค่ะ เรามาดูกิจกรรมหลังการเรียนรู้ เรื่องการอธิบายความหมายของคำและข้อความที่อ่านกันค่ะ โดยครูจะให้นักศึกษาเขียนอธิบายความหมายของคำและข้อความตามใบงานที่กำหนดให้ในใบงานที่หนึ่ง ซึ่งในการเขียนอธิบายความหมายต้องให้ถูกต้องและชัดเจนนะคะ เรามาดูหน้าตาใบงานกันค่ะ ครูจะนำโคลงกาพย์ยานีสิบเอ็ดมาให้นักศึกษาได้อ่านและแปลความหมายคำที่ครูขีดเส้นใต้คำศัพท์นั้นค่ะ โดยนักศึกษาสามารถเปิดพจนานุกรม หรือคาดเดาจากบริบทของกาพย์ยานีสิบเอ็ดได้นะคะ ต่อมาเป็นใบงานที่สองจะเป็นการอธิบายความหมายของข้อความ ซึ่งครูจะกำหนดข้อความมาให้ โดยครูนำกลอนสุภาพมาให้นักศึกษาได้อ่านและแปลความหมายกันค่ะ และนักศึกษาก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมจากใบความรู้ได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมกันได้เลยค่ะ ก็จบลงไปแล้ว ในการเรียนรู้ เรื่องการอธิบายความหมายของคำและข้อความที่อ่าน ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่า นักศึกษาจะสามารถนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ ไปใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่ามากที่สุด เกี่ยวกับการเรียนวิชาภาษาไทย การถอดความจากบทประพันธ์ โคลง ชั้น กาพย์ กลอนต่างๆ สำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไป สวัสดีค่ะ